สวัสดีค่ะ ก็พบกับศิตาพยากรณ์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ถ้ามาดูในเรื่องของการงานนะคะถ้าเกิดว่าใครกำลังสมัครงานใหม่อยู่หรือกำลังเลือกเฟ้นหางานใหม่อยู่นะคะในเดือนนี้คุณสามารถที่จะเสิร์ชหาหรือค้นหาได้เลยนะคะเป็นอะไรที่ ที่เป็นจังหวะของชีวิตที่จะได้เลือก สิ่งที่ตัวเองต้องการหรือเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะสำหรับคนที่สมัครงานไปแล้วนะคะมีสิทธิ์ที่จะมีงานเข้ามาพร้อมๆกัน สองถึงสาม งานให้ต้อง ตัดสินใจว่าจะเลือกงานไหนดีชิ้นไหนดีนะคะแต่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่สิ่งที่คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานหรือการที่โยกย้ายงานในครั้งนี้นะคะ คนรอบข้างไม่ค่อยชอบใจหรือไม่ไม่พึงพอใจสักเท่าไหร่นะคะเหมือนกับ เขาไม่ไม่อยากให้คุณจากไปนะคะถ้าดูแล้วนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนสิงหาคมนี้เป็นคนที่มีศักยภาพมากจนทำให้ ที่ทำงานเก่าไม่อยากให้คุณโยกย้ายหรือไม่อยากให้คุณลาออกนะคะดังนั้นในเดือนนี้ถ้าเกิดบอกว่าตัดสินใจแล้วคิดจะเปลี่ยนแปลงคิดจะเลือกในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะคุณตัดสินใจได้เลยเป็นจังหวะที่ดีที่จะได้งานที่สมใจหรือสมความปรารถนาค่ะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันศุกร์นะคะในเดือนสิงหาคมนี้นะคะในเรื่องของการเงินก็มีให้เข้ามาได้จับจ่ายใช้สอยทั้งสองมือเลยค่ะมีรายได้เข้ามาพร้อมๆกันมีความเป็นไปได้ว่าคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ทำงานพิเศษนะคะได้ได้เงินจากงานพิเศษนะคะเป็นอะไรที่อาจจะต้องดูแล้วต้องพักผ่อนสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าดูแล้วการเงินหรือรายได้เนี่ยเข้ามามากมายเยอะแยะนะคะซึ่งอาจจะส่งผลทำให้คุณทำงานหนักเกินไปก็ได้นะคะ ถ้าในถ้าดูในเรื่องของการเงินนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนสิงหาคมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะยังมีรายได้เข้ามาให้ได้จับจ่ายใช้สอยอย่างสบายค่ะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักน่าปวดหัวสักนิดนึงนะคะรักพี่เสียดายน้องพี่ก็รักน้องก็รักนะคะอาจจะทำใจเลือกตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครคนใดคนหนึ่งเป็นก็ดูแล้วนะคะคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะมีความรักเข้ามาพร้อมๆกันสองทางนะคะทำให้คุณอึดอัดใจไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะคบหากับใครดังนั้นแนะนำว่าลองคบลองดูใจกันไปก่อนลองพูดคุยกันไปก่อนอย่าเพิ่งผลีผลามตัดสินใจว่าฉันจะเลือกคนที่หนึ่งหรือเลือกคนที่สองนะคะลองดูก่อนเพราะว่า ทั้งสองคนที่เข้ามานั้น ถ้าดูแล้วก็คือมีความเพียบพร้อมทั้งคู่นะคะ มีความดีหรือมีความโดดเด่นของแต่ละคนอยู่แล้วทำให้เลือกหรือตัดสินใจไม่ถูกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจเลือกในเดือนสิงหาคมนี้ คุณมีผลกระทบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจและจะมากระทบในการทำงานหรือการเงินคุณได้ค่ะ สำหรับคำทำนายของคนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ วันศุกร์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ